สวัสดีครับ ผมชื่อวิรัต รักเมืองครับ ทำงาน บริษัทครับ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ เมื่อก่อนนี้ รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อย หายใจก็ไม่อิ่มครับ กลางคืนนอนไม่หลับครับ มันจะมาง่วงตอน ที่ทำงานตอนกลางวันครับ เวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้นะครับ ง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออก มันอืดท้องครับ ต้องใช้ยาระบาย สามวันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับ เพราะมันถ่ายไม่ออก ถ่ายออกมาก็เป็น ก้อนๆ เหมือนขี้กระต่าย ก้อนๆ ก็ก็เป็ดๆงั้น วันไหนถ้า กินเหล้าหรือกินสุราเนี่ย อืม วันนั้นอ่ะ ถ่ายออกมานี่เลือดสดๆ สดๆเลยครับ แดงติดคอหานครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ไปหาหมอเลย ก็คิดว่าตัวเองเป็นริดสีดวง ตอนนั้นน่ะ ท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะ ผมก็ซื้อแต่ยาหมอ ร้านขายยามากิน ยาแก้อักเสบ แก้ริดสีดวง ผมก็ซื้อ ไม่รู้ตัวตอนปีห้าแปด ไปเช็คโรงพยาบาล พอตรวจเช็คที่ โรงงานแล้ว มันเจอ ค่าตับมันขึ้นเยอะไง มันเหนื่อยด้วย ผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง ไปถึงโรงพยาบาลหมอก็ให้เจาะเลือด ตอนนั้นค่าตับขึ้น สี่ร้อย โอ้หมอบอก หมอเห็นก็ตกใจ โอ้ สี่ร้อยเลยเนี่ย ถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ย หมอบอก หมอก็เลยนัด อัลตราซาวด์ ไปเจอนี่ เจอ นิ่วในถุงน้ำดี ไขมันพอกตับ โอ้ มาหมดเลยกันนี่ เครียดมากเลยครับตอนนั้น เครียดอยู่คนเดียว ไม่ได้บอกใครเลยครับ คิดว่า โอ้ จะรอดหรือเปล่าเนาะ <laughs> ลูกก็เรียนหนังสือไม่จบ ลูกก็ยังเล็กๆอยู่ ทำไงวะ เราก็ภาวนาอยู่ในใจก็ ให้ลูกเรียนจบก่อนเถอะค่อยตาย คิดจนสว่างครับ วันนั้นกลับไปจากหาหมอมาหมอบอกว่าเป็น ไวรัสตับอักเสบซี เล่นเฟซอยู่เล่นเฟซไปเล่นเฟซมา พอดี เจอ พี่คนหนึ่งก็เป็นโรคปอด ระยะสุดท้าย ก็เข้าไปถาม พี่ Pollitin ตัวนี้ผมเป็นโรคตับ กินได้ไหมเขาบอกลองมาดูมาปรึกษาดูไงพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ ตัดสินใจไปเลยยังไง ยังไงก็ต้องกิน ทดลองมาหลายตัวแล้ว ตัวอื่นก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวมันไม่หายสักที ก็หมดไปหลายบาทแล้ว ลองมาตัวนี้มั่ง กินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจ มันลดลงครับ ลดลงหมดเลย เจอ Pollitin นี่แหละครับ ช่วยให้ร่างกายผม สดชื่นแข็งแรงขึ้นมา ตอนนั้น น้ำหนักแค่ห้าสิบเก้า ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาหกสิบเจ็ด หกสิบแปดแล้วเนี่ย กินข้าวได้ กินอะไรก็อร่อยครับ ทุกวันนี้ ขอบคุณ Pollitin มากๆเลยครับ